ฮะ ต้องซื้อขาดโตเลยเหรอ
ไม่รู้ฮะ
เขาใส่ไอโฟน 7 มา 8 ปีแล้ว ซื้อให้เขาใหม่แน่
มันมีอย่างไอโฟน นี่เวอร์แมนอยู่ตอนนี้
โอ้ย 13 โปรแม็กซ์แล้วเขาใส่นั่น 7 มันจะใส่ 13 โปรแม็กซ์แล้ว
หลังปีใหม่เขาไปเอา
เออ ใส่ไป
หลังปีใหม่ไปซื้อ
ก็ได้โทรศัพท์ใหม่เป็นหลายปีแล้ว
แม่นอยู่ 7 ปีแล้วเด้
แต่เบิ่งโทรศัพท์กันมา มันดื้อมา
เบิ่งต่อมาเบิ่งมัน โบ้ย เบิ่ง เบิ่งไปหยังพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
ไอโฟน 6 นะ
เบิ่งไอโฟน 6 เด้อนะบี มันแม่นไอโฟนหยังเด้
ไอโฟน 6 นะ มันมีเท่าไหร่แล้ว
มัน
13 โปรแม็กซ์แล้วเด้ตาใส่น่ะ
มันมีเท่าไหร่แล้ว มันร้ายไอโฟน 12 หรือ
อันนั้นตามึงโวยวาย มึงก็บ่ซื้อเนาะ
บ่แม่นก็บอกหวังดีล่ะ
เดี๋ยวตั้งดีๆ มึงดู
หลังปีใหม่ค่อยเอา
เออ หลังปีใหม่ค่อยเอา
นี่อีนอนอยู่น่ะ สิไอโฟนใดรู้ว่าเปลี่ยนเท่าใดเท่าใดแล้วนะ เออ นะบี มีแต่คนเป็นเจ้าคนนายคนเนาะ มึงดู
นี่ดอก
เออ
และเกินอ่ะ เพราะเขาว่าสิจะให้มันเซาดูดมือตั้งแต่ไอโฟน 8 เดี๋ยวตั้งแต่ไอโฟน 6 แล้วนี่แลกเกินได้ไอโฟน 13 แล้วว่าทันได้เซาดูดมืออยู่
เออ
มันอาจจ้างเซาตั้งแต่ไอโฟน 6 7
มันอัพเหลือได้แค่
ออฟแลได้ 2-3 เปอร์เซ็นต์หนึ่งนะวี แต่ละเทื่อน่ะ
หาชั่วโมงหนึ่ง
แม่นอยู่ แต่แม่นยังบุ
เออ ตั้งแต่คนโทรหา
แม่นก็บ่ได้ยินอีกเทื่อนะวี ข้อความมันส่งมา สมพอมันเวลาเขาโทร
เออ หลังปีใหม่ยังค่อยซื้อ โอ้ ตายกันยังบอกว่าหลังปีใหม่ค่อยเอา กูสิมาเว้าดูแท้
บ่ก็บอกว่าข้อเสียให้ฟังก่อน ก็ฮู้อยู่ว่าหลังปีใหม่ก็บอกข้อเสียให้ฟัง โอ้ย
มึงโวยวาย มึงโวยวายน้อง มึงโวยวาย มึงโวยวายน้องตา
บ่หวังดีว่าเฮียนหลังนี้เลี้ยงลูกเป็นตาเป็นเจ้าคนนายคนเนาะ แม่นอยู่ บักอันนั้นก็ตี 4 บักอันนี้ก็นอนหัวก็ตื่นได้ข้าวเช้าแล้วค่ะเด้อ อันนี้นั่นก็นอนเบิ่งโทรศัพท์ เออ นั่นแหล้ว
ลูกสามคนได้
โอ้ย แม่น เฒ่ามานี่บ่ต้องนั่นเด้ รอถ้าลูกเลี้ยงอย่างเดียวเด้อพี่
แม่น
นั่งเหมือนเดิม
เออ ขวดไหม ก็น้ำก็ได้ซื้อให้
น้ำก็ได้ซื้อให้กินได้อ
เออ